สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนะครับ โอ้ หนัก หนักจริงๆ นะครับ หนักมาก เต็นท์หายครับ ใครเอาไปมาคืนด้วยครับ มีเต็นท์จระเข้ลูกโลกอยู่ตรงนี้ โอ้โห ดูความแรงนะท่านผู้ชม แบบเนี่ย ไฟร่วงมาเลยนะครับ น้ำตามวิ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาจะมีน้ำขังนะครับ โห ลมแรงมาก ดูต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยยังหักอ่ะท่านผู้ชม โหด โหดมากเมื่อคืนเนี่ย เวลาประมาณตี 1 ครับ เปียกหมดเลย เป็นห่วงแต่ว่าเมื่อกี้ผมลองเปิดโรบอทดูเป็นเสียงแปลกๆ นะ น่าจะโดนละอองฝนนะครับ ดูเครื่องตัดเลเซอร์ โอ้โห น้ำขังเลยวะ แหม อื้อหือ น้ำขังเลย โอเค น้ำขังครับ น้ำขัง โอ้โห ล้มระเนระนาดนะครับ โอ้โห
ผมตัดเหล็กราง หน้า 50 นะ
โอ้โห เสียวมาก เปิดได้ไหมเนี่ย ยังแห้งอยู่ พอได้อยู่มั้งเนาะ โอ้โห ดูดิ <laughs> เป็นห่วงแต่คอมนะ คอมตัวนี้ต้องรักษาดีๆ แหม โหดจริงๆ ครับท่านผู้ชม เมื่อคืนเนี่ย ก็ยังดีนะ แบบรอบๆ บ้านนี่มีต้นไม้นะครับ ถ้าไม่มีนะ ไปหมดครับ หลังคงหลังคา โอ้ ดูดิ ตรวจสอบก่อน ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ เป็นแบบแรงๆ บ้างนะ แต่ที่นี่แรงมาก ทั้งลมทั้งแรงครับ อีก 2 วัน มีวันพรุ่งนี้ วันสุดท้ายครับ ทำงาน เจอกันอีกทีก็หลังสงกรานต์ครับ เต็นท์หาย <laughs> เด็กส่งน้ำแข็งมาอีกแล้วครับ โอเคครับผม มีที่ไหนลมแรงบ้างก็ส่งข่าวมาด้วยครับ สวัสดีครับ